ไทยมิวสิก โอ้ดีครับ เฮ็ดหยังเนาะนั่นเฮ็ดหยังครับเนี่ย
โอ้ยมาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำนี่แหละที่ได้กินได้อยากอยู่บ่นี่
โอ้ผม ลงรถมาว่าสิมาขอถ่ายรูปมาหน้าเขาคืองามแท้
โอ้ยเขาอยู่ไสมีแต่หญ้าบักเตี้ยนี่
คือว่าบ่ได้กิน เป็นยังไงนะบักเตี้ยหัน
นี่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 มาเบิ่งเอา หลายแห้งโพดแล้วนี่
บักเตี้ยมันเป็นยังไงบักเตี้ยเนี่ย
จากนี้
เฮ้อ
ที่ได้กินได้อยากอยู่บ่นี่
บักเตี้ยมันเป็นยังไง นี่บ่
นี่ละ
โอ้ยเนี่ยเบิ่งอยู่ถนนคือว่ามีเขาคืองามแท้ว่า
มีแต่หญ้า
บ่
อืม
มันมาน้ำไผ่ครับนี่
จัก
เคยมีบ่นี่
บ่เคยมีแล้ว
ฮะ
แต่อิดตำแต่อิดตำอิดตำกอกก็บ่เคยพอบ่เคยเห็นละ
โอ้
หญ้าแนวอันนี้นี่
อุ้ยเจ้าสิปยานหยังซ้ำอันนี้
บ่บ่บ่เครียดเครียดมันดิเครียดมัน
เกียดไผ
เครียดเครียดนี่ละนี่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 
อืม
เออ
โอ้ย เจ้ามือขาวระดับหนึ่งของ บ้านนาแวง
อืม
ทงไหนให้ไหน
ตรงใด อืม
เจ้าขามาเบิด
อืม
ซ้ำบักเตี้ย บ่เกินสามมือเจ้าขาตายแน่นอน
อืม ฝากไว้หญ้าบักเตี้ยบ่เกินสามมื้อ เครียดแห้ง สิฆ่ามึงให้ตาย